สวัสดีค่ะ Moomu กับพัชชา เพื่อนกินพาเพื่อนเที่ยวนะคะ วันนี้ อากาศดีดีดีงามมากๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เกาะช้างค่ะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็คือ ซีวิวนะคะ แล้วเราจะพบกับความว้าวของซีวิวกันค่ะ เดี๋ยวป้าชาจะพาเพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ ที่พักจะมีหลายส่วนเลยนะคะ มีทั้งส่วนบนเขาแล้วก็ส่วนหน้าหาดค่ะ คือถ้าคนที่พักบนเขานะคะ ก็จะมีรถรางลงมาค่ะ นั่งรถรางลงมาก็จะมาถึงหน้าหาด ก็จะเป็นหาดส่วนตัวนะคะ ส่วนมากแล้วก็คือ ที่ตรงนี้ก็คือจะรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ 70% ค่ะ คนไทย 30% นะคะ ด้วยโควิดช่วงนี้นะคะ ก็เลย มีส่วนลดมากมาย ลด 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งราคาเลยค่ะ เราก็เลยจะได้พักที่สวยๆ ราคาเบาๆค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ มาได้เลยนะคะ มาได้เลย ทะเลตอนนี้คุ้มมากๆ อากาศดีงาม เจิดมากๆเลยค่ะ เก็บความสุขไปฝากทุกคนนะคะ เกาะช้างค่ะ ซีวิวรีสอร์ทค่ะ เราก็จะมีคู่รักมาฮันนีมูนหนึ่งคู่ค่ะ love love ค่ะ เป็นยังไงคะซีวิวโอเคไหมคะ
โอเค โอเค โอเค
โอเคมาก สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้พัชชาสวัสดียามเช้ากันที่เกาะช้างค่ะ ที่พักที่พัชชาอยู่นี่ก็คือซีวิวรีสอร์ทค่ะ บรรยากาศยามเช้าก็ดีงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพัชชาจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ เพราะตอนนี้เราลงมาทานอาหารเช้ากันค่ะ โอเค เราจะเช็คเอาท์ออกจากซีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อโปรดรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ ชีวิตมันต้องเดินต่อไปค่ะ ปัญหาทิ้งไว้ให้กับไอ้ลิงที่มัน อยู่ในป่านี่นะคะ ฝากลิงถือความท้อไว้นะ เราจะไปต่อค่ะ เส้นทางต่อไปค่ะ สู่ท้ายเกาะช้างค่ะ สถานีบางเบ้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ท่าเทียบเรือบ้านบางเบ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าในตลาดบางเบ้ามันมีอะไรบ้าง เพราะเขาบอกว่าอาหารทะเลก็มีค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ หมึกสดๆค่ะ ไม้ละ10 บาทเหรอคะ เท่ากับว่าตัวละ10 บาทนั่นนะคะ สดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะตกมาใหม่ๆเลยค่ะ
ตกมาใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราจะได้ลิ้มลองนะคะ โอ้โห สดๆเป็นๆเลยอ่ะ สดๆเลยอ่ะ อืม โอ้สด สดมากๆ
ไหมสดไหม น่าอร่อยได้ฟินเหลือเกินได้ฟินเหลือเกิน
เจอของโปรดอีกแล้วค่ะ ข้าวเกรียบว่าว
เก็บว่าวข้าวเกรียบงา
ข้าวเกรียบว่าวข้าวเกรียบงา แล้วก็มีขนมจากด้วยค่ะ ยายปิ้งเอง อยู่ที่
บางเบ้า
บางเบ้าค่ะ หลังจากที่เราเดินทะลุตลาดมานะคะ เหมือน ตลาดสินค้าโอท็อปอะค่ะ เหมือนจะเป็นแบบว่าขายพวกปลาหมึกย่าง ขายขนม ขายกล้วยปิ้ง ขนมครกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าเหมือนแบบโฮมสเตย์ที่เป็นแบบ บ้านที่เป็นออกมายื่นออกมาในทะเลนะคะ ราคาก็800 900 1,000กว่าบาทประมาณเนี้ยค่ะ จุดนี้ก็คือ เข้ามาในหมู่บ้านบางเบ้านะคะ เหมือนกับสินค้าโอท็อปนะคะ มันก็จะมี ร้านอาหาร ซีฟู้ดนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ราคาก็คงจะเป็นราคาเหมือนชาวเลอยู่แถวเนี้ยค่ะ ราคาไม่แพงแล้วก็สดๆด้วยค่ะ แล้วก็มาเจอร้านยายขนม ข้าวเกรียบเนาะ
ครับ
ยายเขาแนะนำโฮมสเตย์ให้ค่ะ ที่พักคืนละ800 บาท เดี๋ยวเราจะไปนอนคืนละ800กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่กันที่เรือนไทยซีฟู้ดนะคะ ตามเปรี้ยวปากเช็คอินมาค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูอาหารกันเลยนะคะ เรือนไทยซีฟู้ดตามมาเลย อร่อยแนะนำจริงๆนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ไม่ผิดหวังที่เราตามเปรี้ยวปากมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าอาหารเราอะ สดและแซ่บมากจริงๆค่ะ หอยนางรมตัวโตๆ ตัวละ80 บาท ไหนชิมดูซิพี่เป็นยังไง
อืม เอาเลยนะ
ใช่ ดูซิรสชาติเป็นยังไง
เสียดายที่ไม่มีกระถินน่ะ เห็นน่ากระถิน
ไม่ใช่เขาบอกอยู่ว่า หอยอันนี้มันเป็นหอยตัวใหญ่ มันจะต้องกินรสชาติหอยเนี่ย
มันไม่พอ
ใหญ่มาก แคะหอยไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าเมียไม่ค่อยให้กิน
เออไม่ค่อยได้กิน
อู้
อือหื
โอ้ยดูหน้าฟินเลยพี่
อ อื
ทีเด็ดจริงๆเลยค่ะ อร่อยยก2 นิ้วเลยค่ะ ปูสดสดค่ะ จากที่เคยแพ้ปูนะคะ มาเจอปูที่เกาะช้างนะคะ กินสบายเลยค่ะ 4 ตัวก็หมด สวัสดียามเย็นนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหาดคลองพร้าวค่ะ อยู่ที่เกาะช้างนี่แหละค่ะ ที่พักตรงคลองพร้าวรีสอร์ทนี่ก็จะ ราคาไม่แพงนะคะ จะเป็นบังกะโลเป็นหลังๆค่ะ หลังหนึ่งก็จะมี 2,000 กว่าบาทค่ะ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ คลองพร้าวรีสอร์ทค่ะ ก็เป็น รีสอร์ทที่น่าแนะนำอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นทั้งบังกะโลแล้วก็เป็นทั้งส่วนของโรงแรมค่ะ จะอยู่ที่หาดคลองพร้าวนี่แหละค่ะ ที่นี่คือราคาจะ มิตรภาพย่อมเยาค่ะ ราคาห้องพักก็จะ rate ที่1,000 กว่าบาทนะคะ 1,200 บาทค่ะ ถ้าเป็นบังกะโลที่เรานอน เมื่อคืนนี้ก็3คนนอนกันสบายๆเลยค่ะ ก็จะอยู่ที่ราคา 2,300 บาทนะคะ สำหรับผู้ที่มาครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ค่ะ โซนด้านหลัง ก็จะมีความเป็นส่วนตัวอีกแบบนึงค่ะ บ้านเป็นหลัง ส่งความสุขถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ พัชชาโลกสวยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สถานที่ใด โปรดรอติดตามชมกันค่ะ บ๊ายบาย